พี่น้องจะเก็บมะม่วงหน่อยมะม่วงมันแก่เต็มที่ละเดี๋ยวจะเก็บ ไปไว้ทำข้าวเหนียวมะม่วงกิน ในวันต่อไปนะครับ ลูกสวยจน ม่วงทองดำเห็นไหมมันจะ แก่เต็มที่นะครับก็จะ ประมาณนี้แหละเด็ดแล้วนี่สวยจนอันนี้มันสูงหน่อยต้องใช้ตัวนี้เก็บเอาเนาะ โอเค ได้แล้ว ลูกสวยจน แก่เต็มที่แล้วนี่ เอาไปไว้ กินข้าวเหนียวมะม่วงต่อเนาะ ลูกงามมากเลยครับท่านผู้ชม นี่ไอ้พวกนั้นก็ต้องเก็บหมดเลยไม่ต้องไว้หรอกนะครับ เนี่ยเดี๋ยวต้องเก็บเลยนี่ เนี่ยไม่ต้องไว้หรอก แก่เต็มที่แล้วเนี่ย นี่เห็นไหม ลูกหล่นไปแล้วลูกหนึ่ง โหงามมากเลย เก็บให้หมดเลยไม่ต้องไว้ ใหญ่จัดแล้วเนี่ย ทุกอันนี้เก็บหมดเลย อยู่ด้านในด้านนู้นอันหนึ่ง แก่แล้วเนี่ย สวยจน เห็นไหมลูกงามมากเลย ลูกสวย นี่ครับท่านผู้ชม ลูกสวยมากเลย ตัดเลยเนาะ เนี่ย ลูกงามมากเลยครับเพราะว่าปลูกเอง ประมาณ3 ปีก็ได้หน่วยลูกสวยลูก งาม รสหวานมากเลย ดูสิสวยจน สองหน่วยนั่นน่ะลูกสวยงามมากเลย นี่เห็นไหมสวยสวยเดี๋ยวต้องเก็บมาเด็ดมาให้หมดเลยเพราะมันแก่จัดแก่ได้ที่แล้วล่ะครับท่านผู้ชมโหสุดยอดเลยในพวกนั้นก็หมดก็แก่จัดหมดแล้วล่ะเดี๋ยวพร้อมที่จะเก็บ เดี๋ยวเก็บให้หมดไปเลยไปบ่มไว้ไม่ต้องบ่มไว้สักประมาณ1 คืนก็ สุกได้ที่แล้วก็รับประทานได้เลยนะครับ เก็บเลยเนาะสองหน่วยนี้ไม่ต้องไว้หรอก เนี่ย มันแก่แล้ว นี่ ได้แล้วท่านผู้ชม เป็นลูกหนึ่ง มันแก่แล้วไว้ทำไม นี่ เรียบร้อย นี่ครับ โอ้ ลูกงามมากเลยผมเก็บได้ที่แล้วนะครับผม เห็นไหมสวยงามมากเลยลูกสามหน่วยเนี่ย นี่ก็สวยงามมากเลยเด็ดเมื่อกี้สดๆออกจากต้นเลยลูกงามงามแก่เต็มที่เลยนั่นน่ะสองพวงนั่นน่ะ เห็นไหมน่ะต้องเก็บเท่าไหร่ แค่ต้นเดียวมันดกมากเลยครับ อันนี้เก็บเลยเนาะ สองหน่วยเลย นี่มาแล้ว ได้แล้ว นี่ ดูสิโห สวยงามมากเลย อันนั้นก็ต้องเก็บ ให้หมดเลยนะ ปึ๊บนี่ไงได้แล้ว ได้แล้ว โอ้สุดยอดเลย เนี่ย แก่เต็มที่แล้วนะ นี่ดูสิ สวยงามมากเลย ลูกสวยด้วยลูกแก่จัดเต็มที่แล้วท่านผู้ชม ดูสิ เดี๋ยวเก็บเสร็จ มันเป็นพวงเลยเนี่ย เด็ดบ่มไว้ไม่ให้เก็บไว้แล้วก็เดี๋ยว อีกประมาณ2 วันมันก็พรุ่งนี้ก็สุก ก็เอาไปทำข้าวเหนียวมะม่วงกินได้เลย หรือเป็นของฝากเขาก็ได้เนี่ย ดูสิ สวยงามมากเลย ลูก มันแก่เต็มที่น่ะ นะครับ แป๊บเดียวเองต้นเดียวเองได้ตั้งเยอะแยะเลย เป็นกิโลเลยแหละ แค่ยังเหลืออีกเยอะแยะเลยเนี่ยนี่แค่ส่วนหนึ่งเอง ลูกนี้งามมากเลย สวย สุดยอดเลย ได้กินตลอดเลยมะม่วง เนี่ย เป็นพวงเลย ใบมันนะใบสองใบ สวยรถใครมานะ สวยมากเลย สวยงามมากเลยลูกสด แล้วก็อร่อย ดูต้นนี้สิลูกนี้สิ โห เก็บให้หมดเลยวันนี้ไม่ต้องไว้หรอกนะครับ เพราะมันเยอะมากเลยมันแก่จัดแล้วนี่ เดี๋ยวนะ นี่ก็เก็บเลยมันแก่เต็มที่แล้ว อุ๊บนี่ โหลูกอันเนี้ย งามมากเลยดูสิ สวยมากเลย พวกนี้ก็ต้องเก็บนะครับ นี่ อันไหนมันสุก นี่เก็บไปเลยไว้ทำไม นี่ เก็บหมดเลย เนี่ยดกมากเลยท่านผู้ชมครับเนี่ย โอ้ยดีจังเลยได้ของกิน อันนี้เสียเก็บทิ้ง นี่ อุ๊บนี่ฮะได้แล้ว เห็นไหมลูกนี้ เนี่ย เห็นไหมลูกนี้สวยจน ได้แล้วลูกหนึ่ง อันไหนมั่ง นี่ได้แล้ว นี่ ลูกงามมากเลยครับเนี่ย ได้ตลอดเลยลูกสวยๆนู่นครับเก็บหมดเลยเพราะมันแก่จัดแล้วเนี่ย ลูกนั้นอ่ะ พร้อมเก็บแล้วนี่ นี่เห็นไหม เก็บหมดเลยเสียดาย แล้วก็ลูกนั้นก็ต้องเก็บ เก็บให้หมดเลย เพราะว่ามัน แกได้ที่แล้วน่ะ นี่ ไว้ก็ มันจะเสีย เนี่ยเห็นไหม ลูกสวยๆทั้งนั้นเลยครับ สะอาดเนื้อเยอะมากๆเลยครับผม ดูสิ ลูกงามมากเลยครับ โอ้ยดูสิ เวลาวันศุกร์ วันนี้เอาไปไว้สักคืนหนึ่ง พรุ่งนี้กินได้เลยสุดยอดเลยครับผม เนี่ยดูสิ เก็บ ลูก สวยๆทั้งนั้นเลยงามมากเลย อันนี้ก็กล้วยหอมทองครับ สวยมากเลยสี เกือบแก่แล้วนี่อีกไม่นานก็ได้กินแล้วท่านผู้ชม กล้วยนะครับผมโอ้สุดยอดเลยสวยงามมากเลย กล้วยหอมทอง อันนี้ก็ พันธุ์ น้ำดอกไม้อีกไม่กี่วันก็ได้เก็บแล้ว ค่ะอันนี้ก็น้ำดอกไม้ อีกไม่กี่วันก็ได้เก็บ สำหรับ คลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับก็ขอเก็บภาพบรรยากาศไว้เพียงเท่านี้ ผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยนะครับเดี๋ยวเนี่ยดูสิ โอ้ ลูกงามๆทั้งนั้นเลยลูกโตๆครับผมผิดพลาดประการใดขอโทษขออภัยฝากกดไลค์กดติดตามเด้อจะนำเสนอ เดี๋ยวจะพาไปทำข้าวเหนียวมะม่วงรับประทานในขั้นตอนต่อไป สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ โอ้พี่น้องเอ๋ยดูสิ มะม่วงดาลิงไว้กินแบ่งปันกิน นี่เห็นไหมมะม่วง เห็นไหม เยอะแยะเลยพิง นั่นแหละ โอ้ยดูสิ สวยงามสวยงามมากเลย สุดยอดเลยมะม่วง